นี่โอ้โหเฮียเฮียเฮีย คุยก่อนเลยขั้นแรก ก้อยใส่อ่อนครับ ลาบก้อยใส่ใส่อ่อนพร้อมอู้มึงเนี่ย อืมซีมันจะคำกัน อืมเอาขออนุญาตตั้งท้ายดีนะครับ อ๋อชื่นใจ มาครับมาซิมตับตอนใหญ่ก่อนเขาจะซิมตับตอนหน่อย อืมได้เสียบอ่ะ โอ้ โอ้ เอาจากสองคำซะก่อนขั้นแรกเอาตั้งไว้ซะก่อน มันเป็นจังได ไหนมาจังไดพี่น้อง อืมเดี๋ยวสิบัง สวัสดีครับตอนเช้าครับผมนี่ตีห้าครับเรามาซื้อเนื้อกันครับผม แซ่บครับร้านเก่าร้านเดิมครับร้านเจยุทธครับผม เนื้อเขามีไหมสด
สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีตอนเช้าครับผมสวัสดีวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมครับ มื้อวันที่หนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับผม สวัสดีวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผมมื้อนี้วันที่ สามสิบเอ็ดธันวาครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับปีนี้ส่งท้ายปีเก่าครับ ปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเด้อร่ำรวยร่ำรวยอยู่เป็นกำลังใจกันต่อไปนะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับก็อยากให้พี่น้องได้มีความสุขในปีใหม่นี้นะครับผมขอบคุณหลายๆที่ยังให้กำลังใจกันอยู่นะครับผมลมก็แห้งจักหน่อยนะครับมื้อนี้ก็อากาศสิเย็นๆจักหน่อยครับผมก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่ ที่ยังอยู่เคียงข้างกันตลอดมาครับผม ถึงสิมีหน่อยแต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้กันครับขอบคุณหลายๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยสุขผู้ทุกคนเด้อครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายครับผมมื้อนี้ผมก็สิมากินซอยจุคือเก่าครับผมซอยจุส่งท้ายปีเก่าก็สิมีนี่ครับ ดีสดๆดีสดๆบีสดๆนี่แหละครับบีสดๆนี่เองนะครับแล้วก็ เอ้าบ่มีหม่องว่างโต๊ะอยากแคบจักหน่อยครับผมมื้อนี้ถ่ายกล้องอีก ตับครับตับหวานๆแซ่บๆครับผม แล้วก็มีติ๊งๆหน่อยๆนำนี่ อันนี้เป็นเสือครับเนื้อเสือ อันนี้สิเป็นขาเนื้อขาหลังครับ โอ้เนี่ยนี่ครับเห็นบ่ครับโอ้อย่างงามเลยครับผม นี่ครับว่าแซ่บๆกันครับใส่อ่อนนะครับ นี่เป็น อ่าผ้าขี้ริ้วหรือสามสิบกีบครับ โอ้หล่นจานครับวันนี้หล่นจาน แน่หน้าก็มีเอามาลุยกันเลยครับบ่ต้องเว้าหลายยายห่างไปกันเลยสดๆครับผมมื้อนี้ เจมันจัดให้เอาล่ะครับมายามใดมันก็แถมฟรีให้ตลอด ครับเอ้ยเหนื่อยงามๆครับ เนื้อหลบหมอก เฮ็ดแจ่วนะครับแจ่วเฮ็ดไว้แล้วครับเดี๋ยวจะใส่บีสด บีสดครับผมโอ้เนี่ย โอ้คักขนาดเลย เดี๋ยวเห็นบ่ครับ นะครับสดๆครับ โอ้ โอ้ มาครับมาซิมตับตอนใหญ่ก่อนเราจังซิมตับตอนน้อย อืมได้สิแซ่บว่ะ โอ้ โอ้ เอาจักสองคำซะก่อนขั้นแรกเอาค้างไว้ซะก่อน มันเป็นจั่งใด ไหลมาจั่งใดพี่น้อง อืมเดี๋ยวสิบัง อืม รสชาติดีครับครับ หวาน เอาชิมไปเลยใช่ป่ะ เอออย่างสองอย่าง ผักขี้เหลวพันตับกัน ห่อห่อมันพันดอกจับจุ่มด้วยกันนี่แหละ จุบจับจุ่มด้วยกันเลยผักขี้เหลว อืม โอ้รสชาติแบบดีแซ่บหลายผมอำลำครับผม ขมยางเดานี่เอิ้นว่าขมยางเดาครับ อืม ครับ อืม ตอนนี้หกโมงนิดๆครับ ไปซื้อมาตั้งแต่ตีห้า ครับ มาทานดี
เดี๋ยวเขาไปเบิ่ง
อืม อันกินเสือต้องกินหม่องแข็งๆครับ คันซอยตอนหนามันสิมันสิยาก นะครับ ซอยตอนหนาหยำยากอืมซอยตอนบางๆซะก่อน ห่อ ห่อด้วยผัก นี่ เคี่ยนเลย ขาดบ่ได้คือ
เหลืออีกหม้อหนึ่ง
ปั้นข้าวใส่ครับผมข้าวร้อนๆครับ ข้าวร้อนๆนึ่งใหม่ๆครับผม อืมครับเดี๋ยวปิดของเขาไว้ก่อน นะครับ ซูชิ โอ้ อืม มาตรฐาน ครับ อืม ชื่นใจมัน มันดี อืม แซ่บหลาย ผักอยู่ข้างหลังครับ ห้างใส่ไว้เต็มก่อนครับ นี่ไม่กี่เหี้ยไว้สักแป๊บ เนาะ ตับตอนหน่อยก่อนเฮ้า ตับหน่อยตับใหญ่ อืม นี่ เอาคำใหญ่ๆนี่ คุยตัว แก้วเฮ้า สอน เพียงสอนบ่ จะแซ่บมาครับมาโอ้ลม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  อืม แซ่บ สุด แซ่บหวานสุดยอด อืม เอานี่ก่อนดีกว่านี่ต้องตึง ใส่อ่อนใส่อ่อน ใส่อ่อนสักสองคำไป ซิมก่อนซิมก่อน นี่ใส่ลาบแซ่บครับใส่อ่อนนี่ เดี๋ยวผมจิจงไว้ใส่ลาบน้ำนะครับนี่แซ่บๆเหนียวตุยตุย นะครับใส่อ่อนครับ อืม ได้ฟิว หยำหยำมันจะเป็นปุ๊ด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 อืม อืม มาเลย ใบเขา ตับใส่น้ำ ใส่สองอันเลย อืม แซ่บหลายครับ ชิมแท้นากันนะ คันแท้นา อืม ปุดปุดเรื่อง ดีดีดี รสชาติดีครับ มา ตอนนี้ อืม นี่ก่อนห้อง หลายบท <laughs> กินแบบสะใจนะครับ จิ้มติดมันนี่ อันนี้ก็แซ่บด้วยติดมัน มันติดมันดอกมันมันครับ มันขางเนื้อครับเนื้อขา อืม กินไปเล็กๆน้อยๆ นี่ อืม อืมค่อยๆหั่นจักหน่อยครับผมเพราะว่า มันสิตำถ้วยแก้วล่มครับ นี่ครับ ลงไป มาลุยกัน อืม อืม แซ่บ ที่สุด เนื้อดีครับสดๆนี่แซ่บหวาน อืม ที่หนึ่ง มาตรฐานแห้งครับ บีนี่ ผมย่างเดา ใส่นิดหน่อยนี่ ขาวๆนี่ อืม หวานมัน เพิ่มความหวานอีก นี่เข้าไป อืม แซ่บ แซ่บสุด แซ่บครับแซ่บหลาย สดเลยห้อง มาเด้อพ่อ เดี๋ยวนั้น อืม
เอาเลยพอยิ้มแล้ว
จะเศร้าอยู่ <laughs> ไม่รู้กินน้ำ กินอย่างคืออิ่มแต่สดเนี่ย
แค่ขนมปัง
โอ้กินกาแฟขนมปัง อืมเดี๋ยวขอหน่อยนะก่อน มองมันแสบที่สุดก็คือมองแกนๆครับเนื้อเสือ อืม นี่เขาใส่เลย อืมอืม ครับ ซื้อเต็มครับ พิเศษพิเศษ แซ่บ มากินลาบด้วยกันครับบัดนี้ครับพร้อมลุยแล้วเฮ็ดคนที่เฮ็ดแล้วนะครับ ตัดไปจักหน่อยนะครับผม เพราะว่า มันสิโดนโพดนะครับ นี่นี่นี่โอ้โหเฮียเฮียเฮีย คุยก่อนเลยขั้นแรก ก้อยใส่อ่อนครับ ลาบก้อยใส่ใส่อ่อนพร้อมอู้มึงเนี่ย อื ม ลมแห้ง นี่ มันสิเหี่ยก่อน ซิมันจะคำกัน อืมเอาขออนุญาตตั้งขายดีนะครับ เอาชื่นใจ เสือเสือ ก้อยเสือใส่พร้อม อืม สุดๆเนี่ย ผมว่า แซ่บสุดนะครับ ครับ อืมข้าวติดมือ ถ้ามันหวานกับจุเอื้อนะครับ เกี่ยวต้องขังอีก อืม อืม แซ่บเนาะ เสือเสือเสือ อืม แบบ นั่นซ่อนถ้าพี่มันใหญ่หมด ซ่อนอยู่ครับ อืม ผมว่าได้ฟิวสุด สุดเด็ด ใส่อ่อนใส่น้ำ อืมเราใส่ก้อยใส่อ่อนใส่พร้อม แซ่บๆกันครับพี่น้องครับ คำนี้พิเศษพิเศษสำหรับทุกท่านกันครับ อืม เต็มปากเต็มคำแซ่บไป เนี่ย อื ครับความจำโทรศัพท์ใกล้สิเต็มแล้วครับ ต้องระบายออกก่อนต้องตัดคลิปออกก่อนนะครับ อืม อ่าสุดยอด มันเผ็ดแห้งครับเนื้อแตกครับ แซ่บเนาะ มันก็ที่หนึ่งอะเนาะ มาตรฐานผมยางเดา <laughs> ลุย อืม อืม แซ่บหลาย แซ่บแห้ง หวานจ่วยๆ ทำไงครับ ซอยจุมานะครับ เอาเถอะเลย เพื่อพี่น้องทาง YouTube เอฟ ซี เพิ่น มักเบิ่งยามมื้อเช้า ครับ ไปเบิ่งได้เด้อครับ คนเบิ่งหลายตัว ดัง คลิปดังอยู่ดิพันวิว สองพันวิว ไปเบิ่งได้ครับ อืม อืมครับ ตอนนี้ก็ยำยักหน่อยครับ เนื้อขา บ่คือเนื้อสัน เนื้อสันสิยำง่ายกว่านี้นะครับ เพราะว่าเนื้อขามันสิแข็งดี เนื้อสันก็แข็งแต่ว่า เนื้อเนื้อสันก็แข็งแต่ว่ามันจะมีความพิเศษคือมันนุ่มกว่า แล้วเนื้อขาหลังนี่คือแข็ง เหนียว แต่ว่าก็กินได้ครับแซ่บคือกัน มันสิหั่นออกมางาม ส่วนลาบ อืม ครับ มาทานแห้งครับ ขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่รับชมคลิปนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับ กำลังแรงใจที่ให้มาตลอดในระยะเวลา ทุกๆปีนะครับที่อยู่นำกันนะครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย เงินทอง นะครับผมรวยแบบบ่มีเหตุผล รวยขึ้นรวยขึ้นผู้ใดเบิ่งคลิปผมคลิปนี้ขอให้รวยขึ้นรวยขึ้นนะครับเด้อขอบคุณหลายๆกำลังใจเป็นกำลังใจกันวันนี้สามสิบเอ็ดธันวาสามสิบเอ็ดธันวาลิ้นพันกันครับเพชร ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันที่หนึ่งธันวันที่หนึ่งมกราคม ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับเริ่มต้นปีใหม่ขอให้สิ่งที่ดี มาสู่พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้ สิ้นปีผมก็บ่มีหยังมาต้อนมาฝากนอกจากคำว่าซอยจุนะครับ ซอยจุลาบก้อยแซ่บๆเพื่อเรานะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆที่รับชมครับผมขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ